สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ Uqma shawrpaw kuvdi kuvghae เรียกคือขอ วันนี้จะไปหาเห็ดกันนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ สวนหลังบ้านอีกตามเคยนะคะ ก็คือเดินไปฝั่งนี้ก็จะเจอเห็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เป็นเห็ดอะไรเนี่ยค่ะ เตรียมตะกร้ามาแล้วนะคะ เรามาถึงแล้วนะทุกคน เรามาถึงป่าแล้ว แล้วก็ถึงเห็ดแล้วด้วยค่ะ โอ้โห บอย มันเป็นเห็ดอะไรน่ะ นี่เลยค่ะทุกคน เห็ดของเรานะคะ โอ้ นี่ดู
นั้นเลยเหรอ
ดูดูดู เยอะมากทุกคน นี่นะทุกคน เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะคะ มันเป็นเห็ดแบบเนื้อแข็งๆนะทุกคน ข้อชองเหรอ เยอะเนาะ ของกูไว้ข้อชอง ข้อชองหรือว่ากือชู่ เนี่ย กือชู่นะคะ เนี่ย ก็คือมันจะคล้ายๆเห็ดขอนที่อ่อนๆเหมือนเห็ดนางฟ้านะคะ แต่อันนี้คือแบบพันธุ์แข็งนะคะ แข็ง แข็งมากๆ คือแบบกัดไม่ค่อยเข้านะคะ นี่ค่ะทุกคน
โยกกำลังดี
ดูทุกคนเยอะมากเลยเนี่ย โอ้ ดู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  ขาวมากเลยนะคะ นี่เลื้อยลงมาข้างล่างนี่คือแบบท่อนไม้ อันนี้ทั้งท่อนเลยนะ จะมีแต่เห็ดอันนี้นะคะ นี่ เขาจะมีความขาวมาก เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ตะกร้านะคะ โอ้ ได้เป็นหม้อเลยนะเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ
พรุ่งนี้มาเก็บอีก
พรุ่งนี้มันจะขึ้นอีกไหมเธอ
เล็กๆ เล็กๆ นี่ขึ้นดิ
เล็กๆนี่นะขึ้น อันนี้สามีเขาเป็นคนเจอนะทุกคน เขามาดูที่ดักหนูแล้วเขาเจอ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ไปเก็บ มุนอก็เลยมาเก็บนะคะ เขาก็เลยพามาอีกทีหนึ่ง กลัวหาไม่เจอนะคะ ดูค่ะ เยอะมากทุกคน เห็ดอันนี้คือแบบมันแข็งนะคะ เนื้อแข็ง เนื้อมันแข็งมาก กือชู่กือชู่ คือ เอาไปแกงใส่หน่อค่ะทุกคน ซุดน้ำนะคะ คือแบบเคี้ยวนะเคี้ยวไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่อะไรเธอ
ลายดีอันเนี้ยตอนเนี้ย
อันนี้ <laughs> คือมันยังเคี้ยวได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้เกนี่
นี่ดูฝั่งนี้นะคะ คือแบบโกยขึ้นมานี่คือ ได้เป็นกำมือเลยนะคะ
เบกี้พี่หน่อยนะเลี่ยนเลี่ยนไม่ติดกัน
นี่ค่ะขาวมาก แกงใส่ปลาแห้งหน่อไม้ อร่อยหมดเลยค่ะ เห็ดมันแกงได้หลากหลายเมนูนะคะเอาเธอเก็บหมดแล้วเหรอทำไมแย่งเก็บทำไม
เก็บหมดที่ไหนเยอะแยะเลย พายุเลยค่ะเพิ่งมาเลย
<laughs> นี่ทุกคนได้เยอะแล้วนะเนี่ย ได้เยอะแล้วนะคะสามีเขาก็ช่วยเก็บนะคะ ไม่ค่อยชอบเข้ากล้องค่ะ ไม่ต้องไปถ่ายเขาเยอะ นี่ เดี๋ยวมันก็ไอ้ลูกไอ้ดอกเล็กๆนี่เดี๋ยวมันก็โตใช่ไหมเธอ ขุดออกมาอย่างนี้เลยนะ เธอแบกท่อนไม้อันนี้กลับบ้านเลยนะ <laughs> ไม่ต้องมาเดินเก็บทุกวันไงแบกกลับไปเลย นี่นะคะ เยอะมาก ดอกเล็กๆก็เยอะ เป็นเห็ดที่สะอาดมากเลยนะคะ คือไม่ต้องล้างอะไรเลย ล้างนิดหน่อย แล้วมันก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปื่อยด้วยนะคะ เพราะว่ามันแข็ง ทุกคนจะบอกว่าบ้านมึงหนอนอ่ะมันมีเห็ดทุกฤดูเลยนะคะ คือแบบแต่ว่ามันจะเป็นเห็ดแบบแตกต่างกันไป หน้าฝนก็จะมีแบบตลอดปีเลยอะค่ะ มีเห็ดตลอด มันอยู่ที่ว่าฤดูไหนจะเป็นเห็ดประเภทไหนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเห็ดขอนแบบอย่างเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันก็มีเห็ดหลากหลายอย่างนะคะ ดูค่ะทุกคนได้เยอะแล้วนะคะ เนี่ยโอ้เป็นหม้อเลยค่ะเนี่ย ได้เยอะมาก ได้เต็ม นี่ยังเก็บไม่หมดนะคะ ยังมีเยอะเลย เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อค่ะ นี่ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ หมดไปครึ่งท่องค่ะ ดูเขาเอาใบไม้มาลองนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวรออีกสักประมาณวันสองวันนะคะ อีดอกเล็กๆที่เหลือ
วันสองวันมันต้องดูที่อากาศ
อากาศเหรอ
เป็นใจเปล่า
ก็ช่วง
ถ้ามันได้อุณหภูมิก็ขึ้น ถ้าไม่ได้อากาศอุณหภูมิก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
เธอแบกกลับบ้านสิ เนี่ยทุกคนดอกเล็กๆมันยังมีอีกเต็มเลยนะคะ แต่เรายังเก็บไม่หมดนะ เดี๋ยวรอมันโตกว่านี้ก่อน เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่นะทุกคน เพราะเรายังเก็บมันไม่หมดเนี่ย ข้างล่างเนี่ยเยอะเลย นี่นะคะ ท่อนไม้เนี่ยขาวๆเต็มเลยค่ะ
เอาให้พอดีพอดี
<laughs> เอาแค่พอดีพอดี นั่น นี่ทุกคนเห็ดที่เราได้นะคะ ก็เยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ย ขาวๆขาวๆเดี๋ยวเอาไปแกงใส่หน่อ อร่อยค่ะทุกคน ต้มใส่ปลาแห้งก็อร่อยนะคะ แกงใส่ปลาแห้งค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราได้เห็ดมาแล้วนะคะ ข้างหลังนี่ยังมีอยู่นะคะ แต่อันนี้คืออันที่เก็บได้เนาะ ดอกมันเริ่มเก็บได้แล้ว นี่ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแกงนะคะ เอาไปให้คุณแม่แกงค่ะ นี่ทุกคน เห็ดนะคะ เห็ดอะไรอ่ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร เห็ดขอนเหมือนกันหรือเปล่า
พอสู้ พอสู้
เดี๋ยวอันที่เหลือเนี่ยทุกคน เนี่ย เหลือขาวๆเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเนาะ ถ้าเราไม่มาเก็บเราก็ไปบอกให้คนอื่นเขามาเก็บเนาะ แถวนี้มันไม่ใช่ทำผ่านนะทุกคน มันนอกจากว่าใครจะเข้ามาจริงๆถึงจะเห็นเนาะ ก็เลย เดี๋ยวถ้าเราไม่มาหรือว่าเราไม่ว่างมา เดี๋ยวเราก็ให้คนที่เขาอยากกินน่ะเขามาเก็บเอาเนาะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็ดอันนี้นะคะ ใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ซึ่งมันหน่อคิดว่ามันก็น่าจะเป็นเห็ดขอนเหมือนกัน แต่เห็ดขอนที่แบบมันแข็งๆ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับเห็ดอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ